หลานจิ้นปัญญาอ่อนกล้าตบเจ๊หัวโจกโรงเรียนเรา จริงหรือเท็จอ่ะ เห็นมากับตาเลย หลานจิ้นเตะทีเดียวคนนั้นกระเด็นเลยล่ะ อย่างโหดอ่ะ ดูนั่นเร็วเข้า คนนั้นใช่หลานจิ้นไหม แม่เจ้าทำไมเดี๋ยวนี้หลานจิ้นถึงได้สวยขนาดนี้เนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าสวยเกินหน้าเกินตาดอกไม้โรงเรียนไปแล้วนะ เอ๊ะ หลานจิ้นกับเฉินเซียวมาพบกันเหรอเนี่ย สองคนนี้เคยมีประเด็นต่อกันครั้งนี้ จะไม่ตีกันใช่ไหม หวัดดีหลาน เอื้อ เอื้อ เฮ้ย ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม หลานจิ้นใช้แค่ท่าเดียวสยบนักเลงโรงเรียน หลานจิ้นเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะ บ้าเอ้ย เล่นไม้นี้เลยเหรอ น่าเบื่อนะ เฮ้เฮ้เฮ้พี่หลานจิ้นรอผมด้วย อะไรนี่มันอะไรกันครับเนี่ย นักเรียนโรงเรียนเป็นพวกซาดิสไม่ใช่หรือไง แค่ไม้เด็ดไม้เดียวของหลานจิ้นก็ทำให้เขายอมจำนนได้เลยเหรอ หลานจิ้นกลายเป็นผู้หญิงสวยเท่ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ฉันชักจะสงสัยแล้วสิ เมื่อก่อนทุกคนใส่ร้ายเขาหรือเปล่า คนแบบเขาจะต้องใช้ร้อยเล่ห์มารยาอะไรไปหลอกใครทำไมแบบนี้นะ มีแต่คนอยากจะแย่งเขาต่างหากล่ะ อืม ฟังดูจากที่นายพูด ฉันก็อยากจะเข้าไปหาเขาบ้างจัง แต่น่าเสียดาย หน้าตาฉันมันแย่เกินไป เพราะได้ยินมาว่า เขาชอบผู้ชายหล่อนะ พี่จะไปไหน ห้องพักครูน่ะ ห้องพักครู ไปทำไมเหรอ ไปย้ายชั้นเรียน มรดกความซวยที่ร่างเดิมได้ทิ้งไว้ให้คือ ฉันได้เข้าเรียนในชั้นที่แย่ที่สุดในโรงเรียน อาชีวศึกษา ที่ไม่มีคุณสมบัติในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลยด้วยซ้ำ ฉันจึงต้องย้ายคลาส ฉันได้มาคุยกับผู้อำนวยการตั้งแต่ตอนกลับมาแล้ว และตอนนี้ก็คงจะได้ข้อสรุปแล้วล่ะ สวะขยะไร้ค่าแบบนั้นเนี่ยนะ คิดจะสอบเข้ามหาลัย ที่ปรึกษาคลาสเอ ไม่รู้ว่าไปเอาความกล้ามาจากไหน จู่ๆเขาก็อุตส่าห์มีความคิดที่จะร่วมสอบเข้ามหาลัยขึ้นมา มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ และมันเป็นเรื่องดีด้วย ผมคิดว่าเราควรให้โอกาสเขาสักครั้งนะครับ ผู้อำนวยการ พวกคุณมีห้องไหนยินดีจะรับหลานจิ้นไว้บ้างไหม อืม เขาก็เป็นแค่นักเรียนคนหนึ่ง แต่กลับทำให้พวกคุณเงียบเจียบกันได้ขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เป็นอาจารย์ไม่ควรเลือกศิษย์สิ เรื่องนี้ผมจะตัดสินใจเองให้หลานจิ้นย้ายไปห้องเอ นะ ฉันไม่เห็นด้วย ช่างเถอะค่ะ ในเมื่อไม่มีใครต้อนรับก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันจะย้ายไปมัธยม มัธยมเหรอ เกรงว่าเธอคงจะลืมไปแล้วสินะ เมื่อก่อนเธอถูกมัธยมไล่ออกยังไง เศษสวะเก่งแต่ปากแบบนี้ ยังกล้ามีความคิดจะไปมัธยมอีกงั้นเหรอ นี่มันเป็นเรื่องตลกที่สุดในปีนี้ เท่าที่ฉันเคยได้ยินมาเลยล่ะ ใครจะตลกใครกันแน่ เมื่อถึงวันนั้นค่อยมาตัดสินกัน ส่วนคุณก็อย่าลืมคำพูดของตัวเองในวันนี้ด้วยก็แล้วกันนะ แย่แล้ว หลานจิ้นคงไม่ได้คิดจะย้ายไปมัธยมเพื่อก่อปัญหาอีกแล้วใช่ไหม ต้องรีบโทรบอกคุณปู่ของหลานจิ้นก่อน รวมกลุ่มกันสิ พวกนายมัวทำอะไรกันอยู่ มาเล่นไพ่นกกระจอกกันเลย ตืดตืดผู้อำนวยการอาชีวศึกษา โทรมาตอนฉันกำลังจะรวมกลุ่มงั้นเหรอ คุณปู่คะ ฮะ หนูมาหาคุณปู่แล้วค่ะ มาก็มาสิจ๊ะ จะต้องเอาอะไรมาด้วยทำไมกัน ว่าแต่วันนี้มีเหล้าไหมล่ะ สุขภาพคุณปู่ดื่มเหล้าไม่ได้ค่ะ หนูก็เลยซื้อห่านย่างมาฝากแทนนะคะ แค่ห่านย่างอย่างเดียวเองเหรอ ไม่มีหมูตุ๋นน้ำแดงภัตตาคารเหอซวนเหรอ <laughs> หลานคุณปู่จนมากค่ะ ยังไม่มีเงินมากพอที่จะซื้ออาหารจากภัตตาคารเหอซวนได้ เงินที่ปู่ให้ไปใช้หมดแล้วเหรอ หนูกำลังจะเอามาคืนให้ปู่พอดีเลยค่ะ ต่อไปคุณปู่ไม่ต้องให้เงินหนูบ่อยๆอีกแล้วนะคะ หนูหาเองได้ค่ะ เป็นอะไรไปเงินที่ปู่จะให้หลาน มันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมายด้วยเหรอ มีใครไปพูดอะไรอีกแล้วหรือเปล่า หรือว่าหลานรังเกียจเงินของปู่เสียแล้ว ไม่ได้รังเกียจค่ะ แต่ต่อไปหนูจะเลี้ยงคุณปู่เอง ก็ได้ก็ได้ ดูเหมือนว่าหลานสาวของปู่จะโตขึ้นอีกแล้วล่ะนะ รู้จักคิดหาเงินมาเลี้ยงปู่แล้ว คุณนายชราที่รัก เธอได้ยินหรือยัง <laughs> หลานสาวคนนี้จะเลี้ยงดูปู่แย่ๆอย่างฉันนะ คุณปู่คะรีบทานตอนร้อนๆค่ะ ไม่งั้นเย็นแล้วจะไม่อร่อยนะคะ ได้ได้ เออ จริงด้วยค่ะคุณปู่ หนูอยากจะย้ายไปมัธยมค่ะ คุณปู่รู้จักกับผู้อำนวยการอาชีวศึกษา หนูก็เลยอยากจะบอกให้คุณปู่ทราบก่อนนะคะ เออ ย้ายไปมัธยม แต่ว่าหลานเคยถูกไล่ออกมาครั้งหนึ่งแล้วนะ ถ้าอยากจะย้ายเข้าไปอีกเกรงว่า หลังจากที่เยร่างเดิมสอบแบบห่วยๆเสร็จ คุณปู่ก็ใช้เงินทำให้ฉันได้เข้าไปเรียนโรงเรียนมัธยมที่หนึ่ง แต่เสียดายอยู่อย่างเดียว เยร่างเดิมเป็นเพียงเครื่องบินรบที่เก่งที่สุดในเรื่องความแรด เห็นผู้ชายเมื่อไหร่ก็ต้องรีบแจ้นไปยั่วทันที ขนาดกับครูยังไม่เว้นเลย ผู้ชายยอมเถอะนะ ต่อไปฉันจะเลี้ยงดูคุณเอง <laughs> นอกจากนี้ที่ยังลักเล็กขโมยน้อย สร้างแต่สารพันปัญหา แถมยังดื้อรั้นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยด้วย กล้ามองผู้ชายของฉัน ควักลูกตาออกมาซะ ก็เพราะแบบนี้แหละ เยร่างเดิมถึงได้ถูกไล่ออก ไม่มีโรงเรียนไหนอยากรับเข้าเรียน ไม่เว้นแม้แต่อาชีวะ ก็ไม่อยากรับเช่นกัน แต่ท้ายที่สุดก็เพราะคุณปู่บริจาคเงินสนับสนุนก้อนใหญ่ให้กับโรงเรียน ร้องไห้สิบล้าน ผมสนับสนุนโรงเรียนพวกคุณสิบล้าน ขอแค่ให้หลานสุดที่รักของผมได้เข้ามาเรียนที่นี่นะ ตกลงโรงเรียนของเราไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชังอยู่แล้วล่ะ <laughs> สามปีมานี้เยร่างเดิมใช้ความรักความเอ็นดูของคุณปู่ผลาญเงินเกษียณของคุณปู่แทบจะหมดอยู่แล้ว เรื่องนี้คุณปู่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูมีวิธีเข้ามัธยมได้เองค่ะ หนูจะไม่ทำให้คุณปู่ต้องผิดหวังอีกแล้ว อ้าว ถังเย่ คฤหาสน์นี้เป็นของเธอจริงๆเหรอ สมกับเป็นลูกสาวเศรษฐีจริงๆ อายุแค่นี้แต่กลับมีคฤหาสน์เป็นของตัวเองแล้ว ถังเย่เพื่อนรักของเยร่างเดิมน่ะเหรอ?